เพื่อนๆกำลังมองหารถที่ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน อยู่ใช่ไหมครับ วันนี้มีคันหนึ่งจอดอยู่ข้างขวามือที่ผมจะมารีวิววันนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว Vios นะเพื่อนๆนะ ตัวหน้า gen ที่สองนะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่หลักแสนเท่านั้นเองเพื่อนๆนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าคันนี้เราทำอะไรมาบ้างนะครับหนึ่งเลยมีการขัดเคลือบสีให้หมดนะครับ ตัวนี้เราขัดเคลือบแก้วมานะครับ สีฉ่ำๆเงาๆวาวๆเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไฟครับ ตัวนี้เข้ามาแล้วก็ขัดไฟให้ใหม่นะครับ เห็นไหมไฟใสมากนะครับ แล้วก็โฉมหน้าเขาเห็นไหมครับ มันมีโครเมียมนิดหน่อยนะ อ่าโฉมหน้านี้เป็นโฉมหน้าที่คนเอาไปนิยมแต่งจัดทรงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E ด้วยนะครับเพื่อนๆราคามันก็จะอาจจะเบาๆหน่อยเอามาดูล้อแม็กกันดีกว่า ล้อแม็กนี้ Toyota ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ขอบ สิบห้า สเปคเดิมโรงงานนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าผมบอกแล้วนะว่าถ้ารีวิวแบบผมอ่ะผมอยากจัดแม็กให้ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคิดว่าแม็กอะไรใส่เข้ากับ Vios คันนี้ สีขาวใส่กับอะไรดีวะเพื่อนๆฝากพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะครับ มาดูที่ไฟครับ ไฟตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวในโคมนะครับ แล้วก็กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะอ่ะโอเค ในส่วนของประตูนะครับยังไม่มีโครเมียมขึ้นมานะครับ เนื่องจากเป็นตัว E นะเพื่อนๆมาดูข้างในดีกว่าเพื่อนๆดูอันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ เพลงก็เล่นได้เดี๋ยวผมเข้าไปรีวิวจริง ๆ ให้ดูนะครับอ่ะดูด้านหลังกันดีกว่านี่เพื่อนๆเห็นป่ะ คืออันนี้เรามีการทำสปาหมดเลยนะครับ cleansing หมดใหม่หมดนะ แล้วก็สภาพเบาะนี่คือยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัวซีดานนะเพื่อนๆนะ มันก็จะมีเรื่องของตัวที่ใส่สัมภาระอยู่ด้านในนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟโคมแท้นะครับ ในส่วนของเบรกก็จะมี หลอดฮาโลเจนอยู่ข้างในไม่ใช่เป็น แอล อี ดี นะ ตอนนี้ผมหากุญแจไม่เจอเพื่อนๆอ่ากุญแจอยู่ที่นี่ลอยมาแล้วไม่ลอยหรอก เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังดูนิดนึงนะ เปิดด้านหลังดูนิดนึง เพียงพอไหมครับ ดูน้องเงินเพอแพนดู เพียงพอไหม ผมว่ามันโอเคนะ อ่ามันโอเคนะ แล้วดูยางอะไหล่กันหน่อยนะครับ นี่ครับ คือสภาพยังสวยๆอยู่อยู่เลยนะ สภาพยังสวยอยู่เลย ไปดูภายในกันหน่อย เจาะลึกภายในกันหน่อย คนที่มีเงินเดือนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆ ผมยอมรับเลย ใครที่ต้องการรถแบบ สวย ใครที่ต้องการรถทนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบรนด์ Toyota Vios ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นเจนแรกแล้ว มันทำออกมาดีแล้วก็โฉมใหม่มันทำออกมาสปอร์ตยิ่งขึ้น นะครับ คันนี้ก็ไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นเอง กระจกครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่มีออโต้แค่บานเดียว central lock ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือสภาพนี่คือประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ โอเค ตัวนี้ผมขออนุญาตปิดประตูก่อนเลย เพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ผมสตาร์ทไป หนึ่งจุดห้า นะครับ ดูดิว่ามันจะมีเสียงเข้ารถหรือเปล่า อ่าโอเค เงียบๆนะ อ่าในส่วนตัวรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะก็ดูเพื่อนลองฟังดูแล้วกันส่วนเรื่องของเครื่องเสียง ตัวนี้ทำมาดีแล้วแต่เราเปลี่ยนขึ้นกันหน่อยเราเปลี่ยนขึ้นกันหน่อย นะครับจริงๆมันสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะเพื่อนๆนะบลูทูธ
ทำเพลงให้ดีเนี่ย
โอ้โหเสียงดังอยู่เสียงดังอยู่โอเคนะครับแอร์อ่าดูครับไม่หักไม่ลอกนะสวยมาก เออรถ ปีสิบห้าเพื่อนๆแล้วก็แอร์ดูครับดูความเย็น ดูลมแอร์มันสิอ่ะ อ่าลมแอร์ค่อนข้างดีนะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ครับคือสามารถไล่ระดับได้ไม่ว่าจะเป็นตัว L ตัวสองขึ้น D ดี สาม อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็โอเคแล้วก็ส่วนถัดมาก็เป็นเรื่องของเบาะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะเรื่องของเบาะนะครับตัวนี้ ปรับได้ manual เลยนะครับเห็นไหม อ่ะปรับได้ นะครับแล้วดูสภาพมันเป็นกำมะหยี่นะเพื่อนๆเออข้างๆเป็นกำมะหยี่ตรงกลางเป็นผ้านะก็คือมันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหนังมันจะดีกว่านี้นะครับเบาะผ้าก็มีข้อดีตรงที่ว่าไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็มันดู ช่างมัน โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูหน้าฝากระโปรงกันดีกว่า น้ำหนักใช้ได้น้ำหนักใช้ได้น้ำหนักดีเลยนะครับตัวนี้เห็นไหม อันนี้ยังไม่มีการเก็บสีนะครับยังไม่มีการเก็บสีนะ ก็ดูลองดูครับอันนี้คือโครงสร้างหลักนะครับเรามีการรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับกอไม้ครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นตัว วี วี ที ไอ นะครับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวมีการส่งมอบอะไรเงี้ยเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมะนาวนะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นให้ปกตินะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ราคาตอนนี้นะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ต่อเดือน ห้าพัน กว่าบาทเพื่อนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามารถเป็นเจ้าของคนเดียวโดยไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยซ้ำ ดีไหมยังไม่หมดแค่นั้นนะเพื่อนๆนะคันนี้รับประกันสูงสุดสิบปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรจบนะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะทางเรามีฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยครับ อ๋อเป็นไงแล้วก็อย่างที่ว่ากันนะครับผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับคือฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ไปอีกโอเคไหมเพื่อนถ้าใครชอบแบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์มาครับหรือว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับอย่าลืมนะ ตัวนี้ผมว่ามันทนมากบ๊ายบาย